สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มาอัปเดตกันเกี่ยวกับเอ่อการเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่าวาฬ Bitcoin นะคะ โดยเฉพาะ strategy ของ Michael Saylor แล้วก็ Metaplanet ที่ญี่ปุ่นที่ยังซื้อ Bitcoin เพิ่มกันอยู่เลย แม้ว่าราคาจะเอ่อสูงแล้วนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าการซื้อล็อตใหญ่ ๆ แบบนี้เขาคิดอะไรกันอยู่ และมันบอกอะไรเราได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องกลยุทธ์ทำกำไรจาก Bitcoin เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ คือตอนนี้ประเด็นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าใครซื้อเท่าไหร่แล้วล่ะครับ แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่า เออเขาเอา Bitcoin ที่ซื้อไปเนี่ยไปทำอะไรต่อมากกว่า แล้วสัญญาณที่เขาส่งออกมามันคืออะไร
งั้นเราเริ่มที่ strategy ก่อนเลยนะคะ เห็นว่าล่าสุด Michael Saylor ก็ออกมายืนยันแล้วว่าซื้อเพิ่มอีก
ครับผม ล่าสุดเลย เขาซื้อเพิ่มไปอีก พันเก้าร้อยห้าสิบห้า BTC ครับ ราคาเฉลี่ยก็สูงทีเดียวเอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อเหรียญ คิดเป็นเงินก็ราวๆ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์
โหซื้อเยอะเหมือนกันนะคะทำให้ตอนนี้ strategy ถือรวมไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้รวมๆแล้วเอ่อมหาศาลเลยครับ หกแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ BTC เข้าไปแล้ว มูลค่าตลาดตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ได้ครับ เยอะมาก
เยอะจริง ๆ ค่ะ แต่เห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยเขาไม่สูงเท่าราคาที่ซื้อล่าสุดนี่คะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ จุดนี้น่าทึ่งเหมือนกัน คือต้นทุนเฉลี่ยสะสมทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อ BTC เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นผลจากการที่เขาเอ่อทยอยซื้อมาเรื่อยๆ หรือ DCA ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับทำอย่างมีวินัยมาตลอด แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือเขารายงานเรื่อง BTC Yield ด้วยนะครับ
ใช่ใช่เห็นอยู่ค่ะ BTC Yield ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
อ๋อ มันคืออย่างนี้ครับ คือแทนที่จะแค่เอ่อถือ Bitcoin ไว้เฉยๆ รอราคาขึ้นหรือ HODL นะครับ เขาก็เอา BTC ที่มีเนี่ยไปทำงานต่อเพื่อสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมา อาจจะด้วยการเอาไปให้ยืมหรือ lending หรือเอาไปใช้ในพวกเอ่อผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆ กลยุทธ์ต่างๆ เป็นการบริหารแบบเชิงรุกเลยครับ แสดงว่าเขามองว่า BTC เนี่ยมันเป็น productive asset สินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดได้จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้แค่เก็บแต่เอาไปต่อยอดให้งอกเงยขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่พอหันไปดูทางฝั่งเอเชีย Metaplanet ที่เขาว่าเป็น MicroStrategy แห่งเอเชียนี่สิคะ ล่าสุดก็ซื้อเพิ่มเหมือนกัน แต่ตัวเลขยิวนี่โอ้โห
ใช่ครับ Metaplanet ก็ประกาศซื้อเพิ่มไปอีก ร้อยสามสิบหก BTC มูลค่าก็ประมาณ สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ ราคาซื้อก็ใกล้ ๆ กันเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ต่อเหรียญทำให้ตอนนี้เขาถือรวมๆทะลุ สองหมื่น BTC ไปแล้ว อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบหก BTC มูลค่าก็ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์
ค่ะ แต่ประเด็นคือ yield ที่เขาประกาศนี่สิคะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี ทำไมมันสูงขนาดนั้นคะ ต่างจาก Strategy แบบเยอะมาก
ใช่ครับ ตัวเลขนี้หมดละสูงจนน่าตกใจนิดหน่อย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสุดยอดมาก มันสะท้อนว่ากลยุทธ์การบริหารจัดการของ Metaplanet เนี่ยอาจจะเฉียบคมหรือเอ่ออาจจะซับซ้อนกว่า หรืออาจจะเสี่ยงกว่าด้วยนะครับ อาจจะเป็นพวก yield farming strategy ที่ผลตอบแทนสูงมาก ๆ หรืออาจจะมีวิธีคำนวณเฉพาะตัวของเขา คงต้องรอรายละเอียดเพิ่มเติมละครับว่าทำได้ยังไงกันแน่ แต่ที่แน่ ๆ คือมันตอกย้ำแนวคิด Bitcoin First ที่บริษัทเขาพยายามผลักดันในญี่ปุ่นมาก ๆ
การที่ทั้งสองบริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยกล้าเข้าซื้อที่ราคาสูงระดับแสนดอลลาร์แบบนี้ มันส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างคะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
สัญญาณแรกเลยที่ชัดมาก ๆ ก็คือความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นจากระดับสถาบันใหญ่ ๆ เลย เขามองว่าราคานี้ยังไปต่อได้นะ รอบขาขึ้นนี้อาจจะยังไม่จบง่าย ๆ การที่ผู้นำในตลาดกล้าซื้อแพงเนี่ย นักลงทุนทั่วไปก็จับตามองกันอยู่แล้ว แต่ถ้าให้มองลึกลงไปอีกนิดนะครับ ผมว่ามันคือการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อ Bitcoin เลย
เปลี่ยนมุมมองยังไงคะ
BTC เป็นแค่เอ่อเหมือนทองคำดิจิทัล เอาไว้เก็บมูลค่าเฉยๆ ตอนเนี้ยสถาบันระดับนี้เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นเครื่องจักรทำเงินได้ด้วย เป็น productive asset ที่สร้างกระแสเงินสดได้จริง ๆ ซึ่งแนวคิดนี้เอ่ออาจจะเปลี่ยนวิธีที่ตลาดประเมินมูลค่า BTC ในระยะยาวไปเลยก็ได้ครับ
พอเห็นความเชื่อมั่นแล้วก็กลยุทธ์ของสถาบันแบบนี้ มันพอจะช่วยยืนยันแนวคิดเรื่อง ดี ซี เอ หรือการทยอยซื้อสะสมของนักลงทุนรายย่อยได้ไหมคะว่า เออเรามาถูกทางแล้วนะ
เป็นการตอกย้ำที่ดีเลยครับ การที่เห็นวาฬยังคงเอ่อสะสมอย่างต่อเนื่องถึงแม้ราคาจะสูงขึ้น มันก็ช่วยยืนยันเรื่องการทำ ดี ซี เอ นะครับ โดยเฉพาะกับคนที่มองลงทุนระยะกลางถึงยาว การที่เขายังซื้อเรื่อยๆ แม้จะไม่มีข่าว hype อะไรใหม่ๆ เนี่ย มันก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าเขาเชื่อมั่นในพื้นฐานของสินทรัพย์ตัวนี้จริง ๆ
วันนี้ก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องความเชื่อมั่น การสะสม แล้วก็ที่สำคัญคือเทรนด์ใหม่ เรื่องการสร้างยิวจาก Bitcoin ของสถาบันเนี่ยน่าสนใจจริงๆค่ะ
ครับผม แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า พอสถาบันเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำยิวขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับนักลงทุนรายย่อยที่อาจจะไม่มีเครื่องมือหรือความซับซ้อนเท่าเขา มันจะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกันมากขึ้นไหมในระยะยาว อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญสำหรับอนาคตเหมือนกันครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรามาเจาะลึกกันก็น่าจะให้มุมมองที่เอ่อเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญความเคลื่อนไหวในโลกคริปโตเคอเรนซีแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ